จะเจียวหอมนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำมันเพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวปรับไฟขึ้นมาก่อน เดี๋ยวพอเขาใกล้สุกแล้วเราก็ปรับไฟอ่อน หอมจะเจียวยากกว่ากระเทียมนิดนึงนะคะ เพราะเขาจะไหม้ไวมากเลย สรุปแล้วเราเจียวกระเทียมไปประมาณสี่นาทีนะคะ เดี๋ยวลองดูซิหอมใช้เวลาเท่าไหร่ อ่ะ หอมลองใช้เวลาสักสิบนาทีดิ เราลองใช้เวลาในการเจียวหอมสิบนาที พอเริ่มแรกนะคะ เราปรับเป็นไฟกลางก่อน พอหอมเราเริ่มที่จะแห้ง เราปรับไฟอ่อนเลยนะคะ และพอเริ่มที่จะกรอบ เราปิดแก๊สเลยค่ะ เขาจะได้ไม่ไหม้ เพราะหอมนี่เจียวยากกว่ากระเทียมนะคะ คุณครูลองมาเยอะแล้ว แล้วก็ไหม้ไปรอบหลายรอบเลยด้วย เสน่ห์ของอาหารไทย คนไปเรื่อยๆค่ะ เบาๆ อย่าให้น้ำมันกระเด็นใส่ตัวเองก็พอแล้วค่ะ นี่คือการเจียวหอมนะคะ สังเกตนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรับไฟอ่อนเลยนะ เพราะว่าเขาเริ่มที่จะแห้งไปบ้างแล้ว ร้อนค่ะ ทำอาหารไทยใจเย็นๆ เดี๋ยวมันจะไหม้หมด ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นอาหารไทยอ่ะ ใจเย็นๆค่ะ ถ้าเจียวไปแล้วเขาเริ่มที่จะหนืดๆ เป็นลักษณะหนืดๆ เป็น เป็นแปลกๆเนี่ย หมายความว่าเขาเริ่มที่จะแห้งแล้วนะคะ เราต้องคอยระวังแล้ว สมุนไพรนะคะ มันจะช่วยในการเบิร์น แคลอรี่ในร่างกายเราเช่นเดียวกันเนาะ อย่างกระเทียมเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการลดความดัน หอมช่วยในเรื่องของการไม่ให้เป็นหวัด นะคะ ก็ ถ้าเราทานบ่อยๆเนี่ย ครูว่าสุขภาพเรามันก็จะมีภูมิต้านทาน นะ ค่อนข้างดี ส่วนพริกไทยเนี่ยมันมีฤทธิ์ร้อนก็ช่วยในการเผาผลาญ พลังงานในร่างกาย ก็คือช่วยในการเบิร์นนะคะ ฉะนั้นทานไปเถอะค่ะ นะ มีประโยชน์ สังเกตคนโบราณเห็นไหมคะ ร่างกายเขาจะแข็งแรงมากเลย อายุยืน เพราะเขาทานแต่อาหารลักษณะแบบนี้ค่ะ นะ ยังไงก็รณรงค์นะคะ เชิญชวนให้มาทานอาหารที่มีการเน้นคุณภาพ เน้นสุขภาพ เน้นการสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย สังเกตนะคะ นี่เขาเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้ว เริ่มที่จะนะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ปิดแก๊ส เพราะถ้าไว้นานกว่านี้เขาก็จะไหม้เนาะ นี่แหละคือการทำหอมเจียว ปิดแก๊สก็ยังไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ปิดแก๊ส แล้วก็คนๆเขาอยู่ในน้ำมันนี่ไปก่อน ร้อนในกระทะ ในน้ำมันเขาก็ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวครูจะเอาขึ้นแล้ว มันก็จะไปกรอบอยู่นอก อยู่นอกกระทะนะ อยู่ในน้ำมันมันไม่กรอบนะนักเรียนนะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเอาขึ้นแล้ว